ดานิเอเล่ เดรอสซี่ประเดิมงานคุมทีมโรม่าได้ถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะครับเขาพาทีมลงเตะไปแล้ว 2 นัดครับปรากฏว่าชนะ 2 นัดรวดเลยนะ ตอนแรกเนี่ยหลายคนก็เป็นกังวลเหมือนกันครับที่เดรอสซี่เข้ามารับเผือกร้อนต่อจากโชเซ่มูรินโญ่นะ ตอนที่สโมสรปลดมูรินโญ่ออกไปเนี่ยแฟนบอลโรม่าก็ไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าทีมก็มีปัญหาพอสมควรนะครับโดยเฉพาะปัญหานักเตะบาดเจ็บนะ แต่เมื่อทีมไม่ได้ผลขันตามต้องการครับสโมสรก็เลือกที่จะปลดมูรินโญ่ออกไปแล้วก็ตั้งเดรอสซี่เข้ามาคุมทีมแทนนี่แหละครับ ตอนนั้นเนี่ยแฟนบอลก็ รู้สึกเป็นกังวลเหมือนกันครับคือพวกเขาก็พร้อมต้อนรับเดรอสซี่เป็นอย่างดีครับเพราะว่านี่คือลูกหลานของชาวโรมันนะครับเป็นเด็กปั้นของทีม พัฒนาขึ้นมาเป็นนักเตะชุดใหญ่เป็นกัปตันทีมครับเรียกว่าเป็นนักเตะระดับตำนานของทีมนะครับแต่ที่หลายคนเป็นกังวลก็คือเรื่องประสบการณ์ในการคุมทีมครับ เรื่องงานโค้ชเนี่ยเดรอสซี่ต้องบอกว่า เป็นแค่ช่วงหางอึ่งเท่านั้นครับเขาอยู่ในช่วงเริ่มต้นงานโค้ชครับหลายคนก็มองว่าอาจจะขาดประสบการณ์ในการเข้ามารับเผือกร้อนนี้ครับ แต่จนถึงตอนนี้ ต้องบอกว่าเดรอสซี่ทำได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ เกมแรกเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเขาพาทีมเล่นในบ้านครับเจอกับเฮลัสเวโรนา ปรากฏว่าก็เอาชนะไปได้2-1แล้วก็เกมล่าสุดเมื่อคืนวันจันทร์ที่ผ่านมาครับ โรม่าบุกไปเยือนซาแลร์นิตาน่าพวกเขาก็ยังชนะกลับออกมาได้ด้วยสกอร์เดียวกันครับ2-1ครับก็ถือว่าเป็นผลงานที่โอเคเลยทีเดียวนะครับ หลายคนอาจจะมองว่าก็เจอกับทีมท้ายตารางเนี่ยยังไงก็ชนะอยู่แล้วครับแต่อย่าลืมว่า ช่วงครึ่งแรกของฤดูกาลนะครับในยุคของมูรินโญ่นี่โรม่าไม่ชนะ2ทีมนี้เลยครับ เจอกับซาแลร์นิตาน่าในบ้านครับปรากฏว่าทำได้เพียงแค่เสมอนะแล้วก็ไปเยือนเวอร์น่าครับโรม่านี่ถึงขั้นแพ้เลยครับ แต่ว่าในยุคของเดซี่เนี่ยเจอ2ทีมนี้เก็บได้6คะแนนเต็มนะครับแล้วก็ ที่แตกต่างไปพอสมควรครับที่เห็นความแตกต่างของในยุคของมูรินโญ่กับเดซี่ครับก็คือเรื่องแผนการเล่นนะอย่างในยุคของมูรินโญ่ครับเขามักจะใช้ระบบหลัง3ครับ3-5-2ซะเป็นส่วนใหญ่นะเน้นการตั้งรับแล้วก็รอสวนกลับนะครับแต่พอมาในยุคของเดซี่ครับเขาเปลี่ยนมาใช้ระบบหลัง4ครับเป็น 4-3-2-1 หรือ 4-3-3 นะก็คือเน้นเกมรุกมากขึ้นแล้วครับ เราเห็นว่าทีมก็พยายามที่จะเล่นเกมบุกครับพยายามที่จะเน้นเกมรุกมากขึ้นนะแม้ว่ามันอาจจะยังมีจังหวะติดๆขัดๆอยู่บ้างนะแต่ว่าก็เห็นไปในทางที่ถือว่าดีขึ้นนะ แล้วก็นักเตะดูจะ มีความมุ่งมั่นมีความทุ่มเทครับฮึดสู้นะจนสามารถได้ผลการแข่งขันตามต้องการนะครับ แล้วก็จากชัยชนะนัดล่าสุดเนี่ยทำให้โรม่าก็ขยับอันดับขึ้นมาอยู่ในกลุ่มหัวตารางแล้วครับตอนนี้โรม่าเตะไป 22 นัดครับพวกเขาเก็บเพิ่มเป็น 35 คะแนนนะครับ ขึ้นมารั้งอันดับ 5 ของตารางเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับไล่หลังอตาลันตาทีมอันดับ 4 เพียงแค่แต้มเดียวเท่านั้นนะแม้ว่าโรม่าเนี่ยจะเตะมากกว่าหลายทีมอยู่ 1 นัดก็ตามครับก็รอดูครับสำหรับผลงานการคุมทีมของเดลซี่ครับจะเป็นยังไงต่อไปครับถ้าเกิดพวกเขาไปเจอกับคู่แข่งที่แข็งกว่านี้คู่แข่งที่แบบ มีความเก๋าเกมมากเลยครับเดลซี่จะทำได้ดีมากน้อยแค่ไหนและจะถึงขั้น พาทีม ก้าวขึ้นไปจบ top 4 ของตารางตามที่สโมสรคาดหวังได้หรือไม่เนี่ยก็เป็นสิ่งที่เราคงต้องติดตามกันแล้วครับ